สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกันค่ะ วันนี้มีอะไรกินวะติ ได้อิหยังกินข้าวเนาะบาดนี้ อากาศร้อนขอเปิดพัดลมนะคะ ก็มีน้ำพริกที่วันใหม่ทำเนาะ มันยังเหลืออยู่นะคะ ก็คือเก็บไว้ได้กินนานๆเนาะ แต่ก็อาจจะเอามาอันผสมกับอันนู้นอันนี้มั่งก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีนี่หมูปิ้งแก้เผ็ดสองไม้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นต้มยำขาหมูบ่ได้เฮ็ดเองค่ะพ่อบ้านเราซื้อมานะคะ ผักเราก็มีหลากหลายอย่างค่ะ มันเป็นต้นผักอิหยังผักสลัดบ่ผักกาดกรอบ แล้วก็บักถั่ว บักแตง มะเขือพวงมะเขือเปราะอยู่ข้างล่างค่ะอยู่ตรงข้างล่างเนาะ มันอาจจะเข้าบ่หมดค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆหนึ่งจานหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย ก็กิน ไปกินข้าวกันค่ะ ก่อนกินข้าวขอกินน้ำก่อน เป็นน้ำอันที่เราซื้อหมูมามันเป็นน้ำหมูปิ้ง มีคนนั่งกินข้าวอยู่ข้างๆอยู่คนละมุม มาจ้ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง กินกันเลยหิวข้าว อันนี้คือจะตักมาเติมเรื่อยๆนะ ไม่ซ้ำอยู่ซ้ำเก่าคือตักเติมเรื่อยๆนะคะทุกคน ตักมาเติมเรื่อยๆเนาะเพราะว่าบ่ได้กินแบบ เหลือก็ในถ้วยเดียวกันบ่แม่นเด้อค่ะ อร่อยมาก ไม่มีช้อนกลางนะคะกินคนเดียวถ้วยใครถ้วยมันจานใครจานมัน ถ้าวันไหนกินเหลือ ก็คือกินต่อมื้อต่อไป ว่ามีเหลืออยู่แล้ว ล้างให้สะอาดนะ โดยเฉพาะตรงนี้นะ เน้นล้างตรงนี้ให้สะอาด ดอกข่า ใส่มาช่อเดียว หอม กินสดนะ ไม่รู้ก็ได้ อือหือ อือหือ บักพริกกับเผ็ดแล้วมาเจอดอกข่าไปเผ็ดคูณสองบัดนี้ อื้อหือ เผ็ดดอกข่า น้ำพริกเจ้าของก็เผ็ดแล้วมาเจอดอกข่านี่เผ็ดเลย นั่งกินคนละมุม ให้ออกกล้องนำบ่ออก ป้าใหม่กับพ่อบ้านกินคนละอย่างกันเนาะ กินกับข้าวคนละอย่างกัน กับข้าวเราวันใหม่เฮ็ดผัดผักบุ้งให้ แล้วก็ทอดปลานิล แล้วก็หมูปิ้งคนละสองไม้ ไข่เจียว ไข่เจียวใส่หอมแดง เยอะมาก คันว่าล้างหม่องนี้ว่าสะอาดนะพี่น้องนะ กินนะ กินดิน กินอัน พวกเศษมูลฝอย ยังเหลือ กินได้อีกหลายวัน แบ่งให้เขาเจ้าแล้วนะ แต่ยังเหลืออยู่ มีสองถ้วย มีสองถ้วยขนาดนี้แหละ แบ่งให้เราถ้วยหนึ่ง เราถ้วยหนึ่ง ไว้เจ้าของกิน อันนี้พ่อบ้านไม่กิน แกไม่ค่อยกินน้ำพริก ถ้ากินจริงๆก็กินเป็นพวกเต้าเจี้ยวหลวนกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็น้ำพริกปลาทูแกกินอยู่ นอกนั้นไม่กิน มาหันพัดลมมาหาตัวเองบ่ล่ะ บักแตงเขาไปใส่ หาบักแตงก่อน มันอยู่ใต้ตาราง เผ็ดซุอย่างเด้ ต้มขาหมูก็เผ็ดนะ เผ็ดแบบเบาๆ ก็เปิดก็บ่ได้ พัดลมก็ได้ ฮ้อน มาเด้อค่ะ กินข้าวกับวันใหม่ ผักกาดกรอบ กรอบสมชื่อ บ่ได้เอาส้อม ตักมาเยอะโพด ตักมาหลายโพด บ่เป็นหยัง แอบบ่เห็นเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากัน มันก็ซอยได้เด้ ถึงจะบ่แม่นต้มจืดนะ เป็นต้มยำขาหมู แต่ว่าเอาเนื้อมาปรุงใหม่ บ่แม่นแบบบ่แซ่บเด้อ แต่คือแบบว่าแบบเราแบบอยากซดอะนะ ก็เลยแบบมาปรุงเอาใหม่ ตักมาปรุงเอาใหม่ ถ้าเป็นต้มยำ ซดได้อยู่ติ มันซดบ่ได้แบบนี้ ซดได้มีแต่คลุกข้าว ไปๆ มาใส่มือเสยแบบนี้ แซ่บอะ เปื่อยอ่ะ น้ำพริกเหลือบ่เป็นหยัง เดี๋ยววันใหม่ไปเติมข้าวเอาเนาะ แต่ก็ขอตัวลาไปก่อนเนี่ยค่ะ คันมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้วันใหม่ด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ